สวัสดีครับพบกับผมในรายการพาครูซ่าครับรายการที่นำเสนอกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนนักเรียนนะครับหลังจากที่เขาเลิกเรียนหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็จะไปดูว่ากิจกรรมเขาทำอะไรบ้างวันนี้เหมือนกันครับผมก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งครับที่เขาหลังจากเลิกเรียนกลับบ้านเสร็จก็จะรวมตัวกันมารวมกลุ่มกันมาออกกำลังกายครับก็คือกีฬายัดห่วงนั่นเองคือหรือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับมาดูว่าวันนี้เขาจุดประสงค์จริงเขามารวมตัวเนี่ยรวมตัวเพื่ออะไรแล้วก็ต้องการทำอะไรหลังจากที่เขามารวมตัวกันครับไปติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องๆนะครับที่มาใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์เนาะหลังจากเลิกเรียนแล้วก็รวมตัวกันตอนดึกๆหน่อย
ครับ
มาเล่นบาสกัน เอ๊ะถ้าสงสัยเหมือนกันเล่นบาสจริงๆหรือเปล่า
จริงครับเล่นบาสครับ
มารวมมารวมมารวมตัวเพื่อจะทำอะไรอย่างอื่นที่มันไม่อาจจะไม่เหมาะสมผู้ใหญ่จะหาเรื่องแบบออกจากบ้านหรือเปล่าฮะ
โอ้ไม่มีครับไม่มี
นะไม่มีนะ
ครับ
เรามาเล่นบาสงี้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
บาสนี่ให้อะไรกับเราบ้างเวลาเราออกมามาเล่นตอนเย็นๆอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆฝูงเนี่ย
อ๋อก็ก็ได้ออกกำลังกายครับได้ออกกำลังกายได้ออกมาพบปะเพื่อนๆครับ
ออกกำลังกาย ครับแล้วเราเล่นประจำไหมครับบ่อยไหมฮะ
ก็เล่นทุกวันเหมือนกันครับผม
อ๋อแล้วแล้วแล้วนี่มาสนุกกับเพื่อนทุกๆวันไหมฮะ
มากับเพื่อนทุกวัน
ไม่ทุกวันครับผม
มาทุกวัน
นานๆมาที
เราเราเล่นบาสมานานยังครับอันนี้
เล่นมานานแล้วครับประมาณสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วชอบเล่นบาสกีฬานี้ส่วนมากก็เล่นกีฬานี้เป็นหลักเลย
ชอบ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มาสนามสนามนี้นะมาเจอเพื่อนๆทุกคนนะฮะอ๋อโอเคฮะ
ใช่ครับ มาเจอเพื่อนพี่ครับ
เราเราอะเรามาเล่นบาสทุกวันเราอ้างพ่อแม่มาหาเพื่อนๆแค่ตั้งต้องการตั้งแก๊งเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่นะ
ก็มาเล่นกีฬาออกกำลังกาย
เล่นโดยเฉพาะไม่คือต้องที่ครูถามเพราะว่าบางทีเราต้องเข้าใจว่าบางทีเรา ขอแม่มาใช่ไหม
ครับ
คนหลายคนอ้างไงออกมาเล่นกีฬาออกมาทำนู่นทำนี่แต่จริงแล้วไม่ได้มาออกไปแวบไปหาเพื่อนไปหาสาวออกไปแว้นอะไรกันอะไรพวกนี้แต่พวกเราแน่นอนคือมาซ้อมกีฬามาออกกำลังกาย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับมาออก
เนาะ พวกเรานี่มีตัวแทนของจังหวัดหรือตัวแทนโรงเรียนไหมครับเวลาไปแข่งกีฬาครับ
มีแต่ตัวของโรงเรียนครับ
ตัวโรงเรียนใช่ไหมครับอ๋อเก่งมากๆเลยเนาะก็คือไปแข่งในนามโรงเรียนหลายรายการใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
อ๋อแล้วนอกจากที่เราใช้เวลาว่างประโยชน์แล้วอ่ะมันมันมีทั้งบางทีมันเหนื่อยเนาะเล่นกันทุกวันเนี่ยเราเออกลับมาเย็นๆอย่างเงี้ยเราต้องมาซ้อมต้องมาเล่นกีฬาอีกอ่ะเราคิดว่าเราโอเคกับมันไหม
ก็โอเคอยู่ครับมันคลายเครียดดีครับ
อืมคลายเครียดดีเนาะถือว่าผ่อนคลายไปในตัวด้วยใช่ไหมเราอ่ะคิดว่าทำไมถึงมาเล่นบาสกับเพื่อนๆได้ล่ะครับ
ครับ ครับ
ก็หาอะไรทำครับไม่มีอะไรทำก็อยู่กับเพื่อนสนุกดีครับ
อ๋อไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำเลยใช่ไหมการวงการบ้านไม่ทำอ่ะ
ก็ทำครับ
ก็ทำอ๋อ
แบ่งเวลาครับ
โอเคเราเราแบ่งเวลาได้ชัดเจนไหมเวลาเราไปเรียนหนังสือมาแล้วเรามาเล่นกีฬาด้วย
ก็มีบ้างครับ มีแบ่ง
อืม
แบ่ง อาจจะไม่ตรงบ้างครับ แต่ก็หาเวลาออก
อ่า
ออกกำลังกายได้ครับ
เราเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันถือว่าเป็นการทำทำสิ่งที่ดีไหมหรือว่าต้องกลับปรับแก้ไขอะไรอีกไหม
ก็ดีครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีครับ ได้ออกกำลังกายได้
อืม
ได้ออก
ครูให้คำนิยามนี้ได้ไหมสังคมสังคมนักยัดห่วงสังคมนักแม่นห่วงได้ไหมครับสำหรับที่เรามาเจอกันทุกๆวัน
ได้ครับ ก็เป็นสังคมครับ
เป็น
เพราะว่า
เป็นกลุ่มปกติที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ไหมครับอ๋อก็เรามีทะเลาะเบาะแว้งกันไหมในกลุ่มเรา
ใช่ครับใช่ ไม่มี
นอกจากทำเล่นบาสเรามีทำในกิจกรรมอื่นไหมกลุ่มเรานะไปทำอย่างอื่นนอกจากเล่นบาสแล้วมีไหมฮะ
มีวิ่งครับมีวิ่งออกกำลังกายทั่วไปครับ
มีไปวิ่ง มีไป อะไรนะไปเที่ยวด้วยกันมีหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากเล่นบาสหรือว่าเรียนหนังสือไหมครับมีไหมฮะ
ใช่ครับมีครับ
มีอะไรบ้างครับลองยกตัวอย่างนะ
ออกไป ออกทริปกันครับ ออกไปเที่ยว
อืม
ออกไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
อืม
ๆ ครับ
อืม
อ่า อย่างเช่น เขา เขาค้อ ภูทับเบิก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือหลังจากที่เราเรียนหนังสือเสร็จมาเล่นกีฬาด้วยกันก็สนิทสนมกันมากขึ้น
ใช่ครับ
ก็พากันไปทำกิจกรรมอื่นๆใช่ไหมครับแต่ส่วนมากเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะใช่ไหมเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมครับเหมือนที่เราได้ยินข่าวว่าแว้นจนแบบคุณยายคุณยายคุณป้าแถวนั้นโอ้โหไปรบกวนชาวบ้านเขาเราไม่ทำอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับก็ ครับใช่ครับ ใช่ครับ อืม ไม่ทำครับไม่มีครับ
เออเราแค่ไปหาอะไรทำที่มันเกิดประโยชน์กับเราไปเที่ยวผ่อนคลายด้วยใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับ
มาสนามบาสแล้วนี่ครูอยากจะลองดวลหน่อยว่าเราเก่งอยู่แล้วแหละครูก็อยากจะรู้เราเก่งก็เดี๋ยวครูจะโชว์ฝีมือหน่อยเดี๋ยวลองดูว่าครูจะเล่นบาสกับพวกเราได้หรือเปล่าเนาะลองเจอกันหน่อยเนาะได้ไหมครับโอเคเจอกันครับ
ได้ครับ ครับผม
เมื่อกี้เป็นไงครูพอใช้ได้ไหม
ได้ครับผม
ฝีมือใช้ได้จริงเหรออย่าโกหกกันนะ พอจะเป็น
ได้ครับผม
เอ็น บี เอ ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
อะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะชื่อดังๆนักบาส
ได้ครับ
เอ็น บี เอ เลยนะเลบรอนเจมส์ โรนัลโดเออใช่ใช่ มันน่าจริงเลยว่ะบังเอิญอาจารย์เป็นเมสซี่ขอโทษที นะแต่ว่าหล่อเป็นโรนัลโดนะโอเคครับกิจกรรมเนาะสนุกเนาะอย่างที่บอกไปออกกำลังกายมันก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปก็ไม่ดีอย่างเช่นเล่นกีฬามากเกินจนไม่ทำการบ้านก็ถือว่าข้อเสียนะใช่ไหมฮะจะไม่รับผิดชอบเรื่องการงานเนาะหวังว่าพวกเราคงจะอยู่มห้าแล้วมอะไรกันบ้างเนี่ยมหกกันหมดเลยเหรอมีมห้ามอะไรบ้างฮะมอะไร
ครับ ครับผม หมดเลยครับ
มสามมหกหมดเลยโอ้เข้ารั้วมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับก็ตั้งใจผมว่าถ้าเรามีวินัยที่ดีผมว่าอนาคตเราสบายอยู่แล้วที่จะพัฒนาต่อไปการเล่นกีฬาผมว่าหนึ่งก็มีน้ำใจนักกีฬาแหละ
ครับ
ต้องตรงเวลาเมื่อกี้ครูมารอชั่วโมงกว่าก็ยังไม่มากันเนาะ <laughs> อันนี้เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก ถือว่ามันต้องมีน้ำใจนักกีฬานะมีมีการฝึกซ้อมที่ดีอย่างเราก็ได้ข่าวว่าเป็นนักวิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เออก็ต้องฝึกซ้อมเนาะใช่ไหมฮะแล้ววิ่งระยะทางไกลด้วยมันต้องใช้การฝึกซ้อมที่ต่อเนื่องอยู่ดีไปวิ่งเลยคงไม่ได้แชมป์เนาะใช่ไหมฮะมันก็ต้องฝึกซ้อมใช่ไหมพวกเราก็เหมือนกันหลายคนก็เป็นตัวโรงเรียนแล้วก็เป็นความหวังของโรงเรียนด้วยต่อไปก็เข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ
เอางี้เดี๋ยวให้เราฝากถึงน้องๆเยาวชนชวนเขามาเล่นกีฬากับพวกเราเนาะว่าทำยังไงดีกิจกรรมอย่างบ้างไม่ต้องเป็นกีฬาก็ได้ไม่ต้องเป็นบาสก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์อะที่มันทำให้มันเกิดประโยชน์กับเขาเองอะครับเอาเลยครับ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับก็เวลาว่างใช้ให้เกิดประโยชน์ครับอย่าไปสุงสิงมั่วยากันก็ กีฬาเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ครับ
ก็พวกผมเล่นกีฬากันทุกคนครับ
ครับ
กีฬาเป็นสิ่งที่ดีขอบคุณครับ
สังเกตไหมครับเล่นกีฬาแล้วนอกจากสุขภาพดีเนาะหน้าตายังดีทุกคนเลยนะหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้คงไม่ได้หนีแม่ขออนุญาตเล่นบาสมาหาสาวใช่ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะไม่มีโอเคก่อนจะจบเดี๋ยวรายการพาครูซ่าต้องมีท่าใช่ไหมเดี๋ยวครูสอนก่อนท่าพาครูซ่าเวลาครูพูดว่าพา ครูทางซ้ายทางซ้ายนะ อันนี้เครื่องหมายถูกครับ อ่าแล้วก็ ซ่าอย่างนี้โอเคไหมครับเอาซ้อมก่อนพา ครูซ่าอย่างนี้เนาะเอาซ่าๆนะเอาแบบซ่าๆนะเอาซ่าๆนะแบบซ่าจริงๆพร้อมยังฮะ พร้อมหนึ่งสองสามพร้อมกันเลยเดี๋ยวครูออกมาบังของเราให้เราทำเต็มที่พร้อมเอาเท่ๆนะครับหนึ่งสองสามพาครูซ่าโอเคครับสวัสดีครับโอเคครับ
ครับ